สำหรับน้องๆที่ติดทหารใหม่เนาะอยากทราบว่าเงินเดือนทหารนั้นเท่าไหร่ วันนี้แบตตี้ก็จะมาเล่าให้ฟัง เงินเดือนทหารนั้นรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างอยู่ที่ 10,000 บาท เยอะอยู่นะ ซึ่งเมื่อเราขึ้นกองร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องหักฝากในแต่ละเดือนว่าจะหักฝากเท่าไหร่ ซึ่งกองร้อยบางกองร้อยอาจจะมีขั้นต่ำหรือไม่มีก็ได้ แต่ส่วนมากนะน่าจะมีขั้นต่ำเนาะเหมือนค่ายแบตนะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 1,500 แต่คนไหนที่แบบว่าอยากหักฝากเพิ่มก็สามารถหักได้นะไม่จำเป็นต้องหักฝากแค่ 1,500แล้วทีนี้เงินส่วนที่เราไม่ได้หักฝากเราจะได้ยังไง ก็คือจะมีจ่าคนหนึ่งที่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเงินเดือนของทหารทุกๆคนนะเมื่อครบสิ้นเดือนหรือว่าต้นเดือนนี้อ่ะจ่าก็จะเบิกเงินมาและมาจ่ายเงินสดให้กับเรา ซึ่งเราอาจจะได้เงินแบบไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอก เพราะว่ามันในสลิปนะมันจะมีค่าต่างๆ เช่นพวกค่าศพ ค่าประกันอะไรประมาณนี้แหละประมาณ 2-3 อย่างนี่แหละค่าหักนะ แต่ก็ไม่เกิน 500 นะคะแมตตี้ก็อยากแนะนำกับทุกๆคนเนาะว่าคนไหนที่มีภาระเยอะๆนะ ไม่จำเป็นต้องหักฝากเยอะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่มีเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าส่งให้ทางบ้านอะไรประมาณนี้ แต่คนไหนที่แบบภาระน้อยนะก็หักฝากเยอะๆได้ เพราะว่าเวลาปลดออกมางี้นะ เราก็จะรู้สึกภูมิใจที่มีเงินก้อนเก็บเยอะอยู่นะ ขนาดแบบหักฝากเดือนละ 3,000 แบบยังได้ตั้ง 65,000 นุน เพื่อนแบบนะหักฝากเดือนละ 5,000 มันได้เงินตั้ง 150,000 นะ โอ้โห มีเงินเก็บ 150,000 แค่เป็นทหาร 2 ปีเนี่ย มันเลิศมากนะ โอเค หากคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แบบทำคลิปต่อไป ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย ทุกคนนะ